กล่าวคำว่า สวัสดีค่ะคุณครู สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านและนักเรียนที่รักทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมวิชาดนตรีสากล EP นี้เราเจอกันเป็น EP ที่ 11 กันแล้วนะคะเมื่อ EP ที่แล้วเนี่ยครูหนุ่ยได้ สอบเก็บคะแนนการฟังระดับเสียงโน้ตไปนะคะ เด็กๆหลายคนยังไม่ได้ส่งกระดาษคำตอบคุณครูเลย เพราะฉะนั้นนักเรียนตามเคลียร์งานในแต่ละสัปดาห์กันด้วยนะคะ เพราะว่าถ้านักเรียนไม่ส่งงานชิ้นไหนเนี่ยคะแนนหายไป 10 คะแนนเลยทีเดียวนะคะ พอปลายภาคปุ๊บเนี่ยคะแนนนักเรียนจะหายค่อนข้างเยอะเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆอย่าลืมส่งงานให้ครบทุกชิ้นด้วยนะลูกนะสำหรับ EP นี้เนี่ยเราจะไปเริ่มต้นกิจกรรมแรกด้วยการทบทวนภาคทฤษฎีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตำแหน่งตัวโน้ตต่างๆ หรือว่าสัญลักษณ์ทางดนตรีต่างๆนะคะ เด็กๆเตรียมตัวเลยค่ะ ค่ะสำหรับกิจกรรมภาคทฤษฎีวิชาดนตรีนะคะ EP นี้เราจะมาทบทวนสัญลักษณ์ทางดนตรีต่างๆ แล้วก็ตำแหน่งตัวโน้ตกันนะลูกนะเรามาเริ่มที่สัญลักษณ์ทางดนตรีสัญลักษณ์แรกนะคะ ที่เด็กๆจะต้องรู้จักกันและคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว แล้ว สัญลักษณ์นี้มีชื่อว่ากุญแจซอนนั่นเองค่ะ กุญแจซอนนะคะ เป็นกุญแจประจำหลักที่เรานิยมใช้กันมากในการบันทึกระดับเสียงดนตรีหรือเสียงร้องนะคะ ที่มีระดับเสียงตั้งแต่เสียงกลางไปจนถึงเสียงสูงเลยนะคะ วิธีการเขียนกุญแจซอนนะคะ เราจะเริ่มเขียนตั้งแต่บรรทัด 5 เส้นเส้นที่ 2 นะคะ ลากวนขึ้นไปแล้วก็ลากวนลงมานะคะ อย่างที่เด็กๆจะเคยได้ยินครูหนุ่ยพูดเสมอว่าหัวกุญแจซอนคาบเส้นที่ 2 ก็คือวิธีการเขียนเราจะเริ่มจากเส้นที่ 2 นั่นเองค่ะ การเริ่มต้นเขียนของกุญแจซอนสามารถบ่งบอกถึงระดับเสียงโน้ตด้วยนะคะ เพราะว่าหลักทางดนตรีสากลเราจะยึดหัวกุญแจประจำหลักเป็นหลัก ถ้าเกิดหัวกุญแจประจำหลักคาบเส้นที่ เส้นไหนเส้นนั้นจะมีชื่อเดียวกันกับกุญแจประจำหลักเลยนะคะ อย่างเช่น กุญแจซอน หัวกุญแจซอนคาบเส้นที่ 2 เพราะฉะนั้นโน้ตทุกตัวที่คาบเส้นที่ 2 จะถูกเรียกว่าโน้ตตัวซอนเสมอค่ะ เมื่อเราได้ตำแหน่งโน้ตตัวซอนแล้วนะคะ เราสามารถที่จะหาตำแหน่งเสียงโน้ตอื่นๆได้นะคะ ถ้าเป็นเสียงสูงให้นักเรียนไล่ระดับเสียงขึ้นไปทางขวามือ แต่ถ้าเป็นเสียงต่ำให้ไล่ลงมาทางซ้ายมือนั่นเองค่ะ เราจะเริ่มจากโน้ตตัวโดนะคะ โน้ตตัวโด คาบเส้นน้อยนะคะ โน้ตตัวเรอยู่ใต้บรรทัด 5 เส้นนะคะ โน้ตตัวมีคาบเส้นที่ 1 ฟาอยู่ในช่องที่ 1 ซอนคาบเส้นที่ 2 ลาอยู่ในช่องที่ 2 ทีคาบเส้นที่ 3 โดอยู่ในช่องที่ 3 สังเกตไหมคะว่าตั้งแต่โน้ตตัวทีขึ้นไป การเขียนโน้ตนะคะ เขาจะเขียนหางโน้ตชี้ลงมาข้างล่างนะคะ ตามกฎการเขียนโน้ตของบรรทัด 5 เส้นนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่โน้ตเขียนขึ้นไปสูงจนถึงเส้นที่ 3 เมื่อไหร่ก็ตามที่คาบเส้นที่ 3 หางโน้ตจะต้องชี้ลงทันทีนะคะ เพราะฉะนั้นเริ่มตั้งแต่ทีไปจนถึงโน้ตเสียงสูงนะคะ เราจะเขียนวิธีการเขียนโน้ตคือเขียนหางชี้ลงมาข้างล่างนั่นเอง ที่โดชี้ลงมาข้างล่างนะคะ โดอยู่ในช่องที่ 3 ถูกไหมคะ เริ่มเป็นออกเตฟสูงขึ้นไปแล้วนะคะ โดขยับไปเป็นเรคาบเส้นที่ 4 มีอยู่ในช่องที่ 4 ค่ะ ฟาสูงนะคะ อยู่คาบเส้นที่ 5 และซอนสูงอยู่บนเส้นที่ 5 นั่นเองค่ะ ต่อไปสัญลักษณ์ที่ 2 ที่เด็กๆควรจะรู้จักกันนะคะ คือกุญแจฟานั่นเองค่ะ กุญแจฟานะคะเป็นเครื่องหมายประจำหลักหรือกุญแจประจำหลักนะลูก ใช้สำหรับบันทึกระดับเสียงโน้ตหรือระดับเสียงการขับร้องนะคะ ที่มีเสียงกลางไปจนถึงเสียงต่ำนั่นเองนะคะ วิธีการเขียนกุญแจฟา กุญแจฟาจะมีลักษณะคล้ายๆเลข1ไทย นักเรียนเห็นไหมคะ วิธีการเขียนกุญแจฟาเราจะเริ่มที่เส้นที่ 4 ของบรรทัด 5 เส้นนั่นเองค่ะ ดังนั้นคุณหนุ่ยก็จะพูดเสมอว่า กุญแจฟาคาบเส้นที่ 4 เพราะฉะนั้นโน้ตทุกตัวที่คาบเส้นที่ 4 จะถูกเรียกว่าฟานั่นเอง เห็นไหมคะว่าวิธีการอ่านโน้ตระหว่างกุญแจซอนกับกุญแจฟาต่างกัน กุญแจซอนเราจะเริ่มที่เส้นที่ 2 โน้ตเสียงซอน กุญแจฟาเราจะเริ่มที่เส้นที่ 4 โน้ตเสียงฟา ดังนั้นนะคะ เวลาที่นักเรียนจะบรรเลงดนตรีหรือได้โน้ตมา1โน้ตเนี่ย นักเรียนจะต้องสังเกตอย่างแรกเลยว่ากุญแจประจำหลักของเพลงนั้นเป็นกุญแจอะไร กุญแจซอนหรือกุญแจฟานะคะ เวลาอ่านโน้ตเราจะได้อ่านได้ถูกต้องแม่นยำนั่นเองค่ะ สัญลักษณ์ที่ 3 นะคะก็คือเส้นกั้นห้องนั่นเองค่ะ เส้นกั้นห้องนะคะจะเป็นเส้นตรงที่ขีดขวางบรรทัด 5 เส้นลงมาในแนวดิ่งนะคะทำให้เกิด 1 ห้องเพลงขึ้นมา เป็นเครื่องหมายที่นักดนตรีใช้ในการจัดระเบียบในการเขียนโน้ตนั่นเองค่ะ เส้นกั้นห้องนะคะจะมีอยู่หลากหลายชนิดกัน อย่างเช่น ถ้าเป็นเส้นกั้นถ้าเป็นเส้นเดียว ขีดขวางบรรทัด 5 เส้นลงมา เราจะเรียกว่าเส้นกั้นห้อง แต่ถ้าเป็นเส้น กั้นห้องที่มี 2 เส้นนะคะ อยู่ตรง ห้องสุดท้ายของบรรทัดเนี่ยเราจะเรียกว่าเส้นกั้นห้องคู่ นั่นเอง หรืออีกประเภทหนึ่งคือมีเส้นกั้นห้องขีดแนวดิ่งลงมา2เส้น เส้นหนึ่งเป็นเส้นบาง อีกเส้นหนึ่งเป็นเส้นหนานะคะ แบบนี้เราจะเรียกว่าเส้นกั้นห้องคู่จบเพลงนั่นเองค่ะ สัญลักษณ์ต่อไปก็คือเครื่องหมายย้อนนั่นเองค่ะ เครื่องหมายย้อนนะคะ มีหน้าที่ ย้อนกลับไปร้องหรือเล่นห้องที่มีเครื่องหมายนี้อยู่ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ อย่างเช่น สมมติว่า มีเครื่องหมายย้อนตัวแรกอยู่ห้องที่ 1 แล้วก็มีตัวที่ 2 อยู่ห้องที่ 8 เมื่อนักเรียนเล่นไปเรื่อยๆ ห้องที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 เจอเครื่องหมายย้อนให้นักเรียนย้อนกลับไปเล่นห้องที่ 1 ใหม่นั่นเองค่ะ ต่อไปเครื่องหมายต่อไปเครื่องหมายสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือเครื่องหมายประทุน เครื่องหมายประทุนนะคะ จะมีลักษณะคล้ายๆเครื่องหมายหารยาวเห็นไหมลูก จะมีอยู่2ประทุนเสมอ คือประทุน1และประทุน2นะคะ ใช้เครื่องหมายประทุนเนี่ยจะใช้คู่กับเครื่องหมายย้อนเสมอเลยนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเล่นไปเรื่อยๆนะคะ จนเจอเครื่องหมายประทุน1 เครื่องหมายย้อนจะอยู่หลังเครื่องหมายประทุน1 แล้วก็ย้อนกลับไปเล่นห้องที่มีเครื่องหมายย้อนอยู่แล้วห้องแรกนะคะ แล้วก็รอบที่2ที่เราเล่นมาเนี่ยเราจะไม่เล่นห้องที่มีประทุน1 เราจะกระโดดข้ามไปเล่นห้องที่มีประทุน2นั่นเองค่ะ ค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการทบทวนระดับเสียงโน้ต ตำแหน่งตัวโน้ตต่างๆ แล้วก็สัญลักษณ์ทางดนตรีต่างๆ นั่นเองนะคะ คุณหนุ่ยฝากการบ้านให้เด็กๆไปทบทวน การอ่านโน้ต ทบทวนสัญลักษณ์ต่างๆนะคะ เพราะว่าเราจะมีทำแบบฝึกหัดท้ายบทด้วย แต่ว่า EP นี้เนี่ยคุณหนุ่ยยังไม่ส่งการบ้าน เหตุผลเพราะว่ามีเด็กๆหลายคนยังเคลียร์งานค้างไม่เสร็จเลยลูก บางคนก็ไม่ยอมส่งงาน เพราะฉะนั้น EP นี้คุณหนุ่ยจะให้เด็กๆเคลียร์งานค้างให้เรียบร้อยก่อน แล้ว EP หน้าเราค่อยมาทำแบบฝึกหัดท้ายบทกันนะคะ
ค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะเราได้ไปทบทวนตำแหน่งตัวโน้ตต่างๆนะคะ แล้วก็ สัญลักษณ์ทางดนตรีต่างๆนะคะ ที่เด็กๆจะได้พบเจอในเพลง Pink Panther นั่นเอง กิจกรรมต่อไปเราจะไปพบกับกิจกรรมการบรรเลงดนตรีนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทบทวนเพลง Pink Panther กันนะลูกนะ เตรียมตัวเลยค่ะ
สำหรับการฝึกเล่นเครื่องคีย์บอร์ด คุณครูขอแนะนำให้เด็กๆ โหลดแอปพลิเคชัน Perfect Piano มาเล่นกันนะคะ สามารถโหลดได้ทั้งระบบ iOS และ Android ค่ะ ขั้นตอนที่ 1 ให้เข้าแอปพลิเคชัน Perfect Piano จะเจอหน้าตาแบบนี้นะคะ จากนั้นให้กดไปที่รูปคีย์บอร์ดค่ะ แล้วให้กดรูป3ขีดด้านบนขวานะคะ ถ้าเป็นระบบ Android ให้กดไปที่คีย์ที่มองเห็นให้เป็นเลข 8 ค่ะ แต่ถ้าเป็นระบบ iOS ให้กดคีย์ที่ปรากฏบนจอให้เป็นเลข 8 เหมือนกันเลยค่ะ
ค่ะ เข้าสู่กิจกรรมการบรรเลงดนตรีกันนะคะ เด็กๆเปิดแอปพลิเคชัน Perfect Piano ขึ้นมาเลยค่ะ แล้ววางมือที่ octave ที่ 3 เหมือนครูหนุ่ยเลยนะลูกนะ วันนี้เราจะมาทบทวนเพลง Pink Panther กันนะคะ ตั้งแต่ห้องที่ 7 จนถึงห้องที่ 15 เลย เพราะว่า EP ที่แล้วเนี่ยเราเล่นตั้งแต่ห้องที่ 7 จนถึงห้องที่ 15 นะคะ เริ่มต้นที่ห้องที่ 7 นะคะ รีมีฟรีซอนนะลูกนะ เตรียมตัวค่ะ รีนิ้วชี้ค่ะ รีมีฟรีซอนฟรีนิ้วชี้เหมือนกัน ฟรีซอน รีมีฟรีซอนโดทีนะคะ เตรียมตัว รีมีฟรีซอนโดที มีซอนทีเทนะคะ เทก็คือทีแฟตนะ มีซอนทีเท จำได้ไหมเอ่ย ท่อนนี้อีกหนึ่งรอบนะคะ รีมีฟรีซอนนะ 1 2 3 รีมีฟรีซอน รีไม ฟรีซอนโดทีมีซอนทีเท 2 3 ท่อนต่อไปร้องว่าลาซอนมีเรมี ลาเอานิ้วนางค่ะ ลาซอนนิ้วกลาง มีนิ้วชี้ แต่ว่าบรรทัดเนี้ยท่อนเนี้ยโน้ตเป็นโน้ต3พยางค์เพราะฉะนั้นเวลาเล่นเนี่ยนักเรียนจะต้องเล่นให้โน้ตกระชับมากยิ่งขึ้นนะคะ ลาซอนมีเรมี อีกรอบหนึ่งค่ะลูก3 4ลาซอนมีเรมี อีกทีหนึ่งนะคะ3 4ลาซอนมีเรมี อีกรอบค่ะ3 4ลาซอนมีเรมี เราจะเล่นตั้งแต่ห้องที่ 7 จนถึงห้องที่ 9 ท่อนนี้เลยนะลาซอนมีเรมีนะคะ รีมีฟรีซอนนะลูกนะ 1 2 3 รีมีฟรีซอน รีไม ฟรีซอนโดทีมีซอนทีเท 2 3ลาซอนมีเรมี ต่อไปห้องที่มีปทุน1นักเรียนดูปทุน1รีมีฟรีซอนเหมือนเดิมเลยรีมีฟรีซอนค่ะ รีอีกรอบ ฟรีซอนโดที มีซอนไม่ใช่ค่ะท่อนนี้เราจะเล่นเป็นซอนทีนะคะซอนนิ้วโป้ง ทีนิ้วชี้ มีเมมี octave 4นะ เมอยู่ใน ที back two back three ริมที่2นะคะ อีกรอบหนึ่งนะลูกนะรีมีฟรีซอนใหม่นะคะปทุน1นะ ฟรีซอนลูก รีอีกรอบ ฟรีซอนโดทีซอนที มีเม พอได้ไหมคะ อีกหนึ่งรอบนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทวนตั้งแต่แรกเลยนะ ตั้งแต่ห้องที่ 7 เลยนะคะ พร้อมกันค่ะ 1 2 3 รีมีฟรีซอนค่ะ รีอีกรอบ ฟรีซอนโดทีมีซอนทีเท2 3ลาลาซอนมีเรมี2 3รอบที่2ฟรีซอนค่ะ รีไม ฟรีซอนโดทีซอนทีมีเม เมื่อ EP ที่แล้วเราเล่นจนถึงท่อนนี้ เดี๋ยวเราจะไปทบทวนพร้อมเพลงกันค่ะ เตรียมตัวนะคะ รีมีฟรีซอนค่ะ ฟรีซอน รีไม2 3รอบที่2ค่ะ พร้อมกัน ฟรีซอน รีไม ซอนทีมีเม รีมีฟรีซอนค่ะ ฟรีซอน รีไม2 3รอบที่2ค่ะ พร้อมกัน ฟรีซอน รีไม ซอนทีมีเม รีมีฟรีซอนค่ะ ฟรีซอน รีไม2 3รอบที่2ค่ะ พร้อมกัน ฟรีซอน รีไม ซอนทีมีเม ค่ะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ เราได้ทบทวน ตั้งแต่ห้องที่ 7 จนถึงห้องที่ 15 กันไปแล้วนะคะ ทีนี้นักเรียนสังเกตที่ห้องที่ 15 นักเรียนจะเจอสัญลักษณ์ทางดนตรีอยู่1เครื่องหมายนะคะ เครื่องหมายนี้เราเรียกว่าเครื่องหมายย้อนนั่นเองค่ะ นั่นหมายความว่ายังไงลูก หมายความว่าเมื่อนักเรียนเล่นมาจนถึงห้องที่ 15 นะคะ จนถึงท่อนที่ร้องว่าสอนทีมีเม สอนทีมีเมเสร็จปุ๊บ เจอเครื่องหมายย้อนปุ๊บ ย้อนกลับไปเล่นห้องที่ 7 อีกรอบนึงค่ะ เด็กๆดูซิว่าห้องที่ 7ร้องว่าไง รีมีฟรีซอนเหมือนเดิมเลยถูกไหมคะเรามาทบทวนห้องที่ 7 รอบที่ 2 กันนะคะ เตรียมตัวค่ะ รีมีฟรีซอนลูก รีมีฟรีซอนโดทีอีกรอบนึงเหมือนเดิมนะ ฟรีซอนโดที มีซอนทีเทมาเหมือนเดิมเลยค่ะ ลาซอนมีเรมีเล่นเหมือนเดิมนะคะ นิ้วแบบเดิมเลย พอถึงห้องที่มีที่ร้องว่าลาซอนมีเรมีห้องถัดไปเราจะเจอเครื่องหมายประทุน1รอบที่2เราจะไม่เล่นห้องที่มีประทุน1แล้วนะคะตามกฎของสัญลักษณ์ทางดนตรีรอบที่2เราจะกระโดดข้ามไปเล่นห้องที่มีประทุน2นักเรียนลองหาดูสิคะว่าห้องที่มีประทุน2อยู่ตรงไหน เจอหรือยังเอ่ยอยู่บรรทัดข้างล่างนั่นเองถูกไหมคะเจอหรือยังคะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นห้องที่มีประทุน2กันนะคะเครื่องหมายประทุน2เราร้องว่ารีมีมิเรทีลาซอนมี รีกดเหมือนเดิมคือเร sharp นะคะรีมีเหมือนเดิมเลยค่ะแล้วกระโดดไปที่มิมิคือมี octave ที่4นะคะมีใช้นิ้วก้อยเรทีเรใช้นิ้วนางค่ะทีใช้นิ้วชี้ ได้ไหมคะกลับไปที่เดิมใหม่ รีมีมิเรทีนะคะรีนิ้วชี้เหมือนเดิมเลย1 2 3รีมีกระโดดไปหา octave 4มิเรทีได้ไหมคะอีกหนึ่งรอบนะคะพร้อมกัน1 2 3รีมีกระโดดมิเรที ต่อนะคะคุณหนุ่ยตอบโน้ตตัวถัดไปนะคะร้องว่าลาซอนมีลาใช้นิ้วโป้งค่ะลาซอนใช้นิ้วชี้ไขว้ซอนส่วนมีใช้นิ้วโป้งอีกครั้งหนึ่ง ลาซอนมีพร้อมกันนะ1 2 3ลาซอนมีอีกรอบนะคะ1 2 3ลาซอนมี อีกทีนะคะ1 2 3ลาซอนมี ทีนี้เราจะเล่นห้องที่มีเครื่องหมายประทุน2ก็คือห้องที่16นั่นเองพร้อมกันนะคะ1 2 3รีมีกระโดดมีเรทีลาซอนมี อีกรอบหนึ่งรอบนี้เราจะเล่นให้มันกระชับขึ้นนะคะ1 2 3รีมีมีเรทีลาซอนมี ได้ไหมเอ่ยอีก2รอบพร้อมกันทบทวนอีก2รอบ1 2 3รีมีมีเรทีลาซอนมี อีกรอบนึงนะคะพร้อมกัน1 2 3รีมีมีเรทีลาซอนมี เดี๋ยวเราจะไปเล่นพร้อมเพลงกันนะคะนักเรียนเตรียมตัวเลยค่ะ ไป มีเรที อีกรอบหนึ่ง อีกทีหนึ่ง อีกรอบค่ะ อีกทีหนึ่ง มี รอบสุดท้าย ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะทวนกันตั้งแต่ห้องที่ 1 จนถึงห้องที่ 16 กันเลยนะคะ นักเรียนวางมือเลยค่ะ รีมีฟรีซอนเหมือนกันนะคะ พร้อมกันเลยนะลูก 1 2 3 รีมีฟรีซอนค่ะ รีไม ฟรีซอนโดทีมีซอนทีเท 2 3 ลา ลาซอนมีเรมี 2 3 ประทุน1รีมีฟรีซอนค่ะ รีอีกรอบฟรีซอนโดที ซอนทีมีเม ต่อไปย้อนกลับไปที่ห้องที่ 7 ใหม่ 1 2 3 เริ่ม ฟรีซอนค่ะ รีอีกรอบฟรีซอนโดทีมีซอนทีเท 2 3 ลาซอนมีเรมี ต่อไปกระโดดมาที่ประทุน2ค่ะรีมีกระโดดมีเรทีลาซอนมี ได้ไหมเอ่ยอีกรอบนะคะ1 1 2 3ฟรีซอนค่ะ รีอีกรอบ ฟรีซอนโดทีมีซอนทีเท 2 3 ลาซอนมีเรมี ต่อประทุน1นะคะท่อนต่อไป ฟรีซอน รีอีกรอบ ฟรีซอนโดที ซอนทีมีเม 2 3ย้อนกลับมาห้องที่ 7 ใหม่ 2 3 เริ่ม ฟรีซอน รีอีกรอบ ฟรีซอนโดทีมีซอนทีเท 2 3 ลาซอนมีเรมีต่อไปกระโดดมาประทุน2ค่ะไปรีมีกระโดดมีเรทีลาซอนมี เดี๋ยวเราจะไปเล่นท่อนนี้นะคะพร้อมเพลงกันนะลูกนะเตรียมตัวเลยค่ะ เตรียมตัวนะคะ ฟรีซอนลูกรีมีฟรีซอนโดทีมีซอนทีเท 2 3 ประทุน1ค่ะเตรียมตัว ฟรีซอนรีไม ฟรีซอนโดทีซอนที ต่อไปเราย้อนกลับไปห้องที่ 7 อีกรอบ 2 3 เริ่ม ฟรีซอนรีอีกรอบ ฟรีซอนโดทีมีซอนทีเท ลา ประทุนที่2ค่ะรีมีกระโดด เตรียมตัวนะคะ ฟรีซอนลูกรีมีฟรีซอนโดทีมีซอนทีเท 3 ปัดทุน1ค่ะ เตรียมตัว ฟีซอน รีไม ฟีซอนโดทีซอนที ต่อไปเราย้อนกลับไปห้องที่ 7 อีกรอบ 2 3 เริ่ม ฟีซอน รีอีกรอบ ฟีซอนโดทีมีซอนทีเท ลา ปัทุนที่2ค่ะรีมี กระโดด เตรียมตัวนะคะ ฟีซอนลูก รีมี ฟีซอนโดทีมีซอนทีเท 2 3 ปัทุน1ค่ะ เตรียมตัว ฟีซอน รีไม ฟีซอนโดทีซอนที ต่อไปเราย้อนกลับไปห้องที่ 7 อีกรอบ 2 3 เริ่ม ฟีซอน รีอีกรอบ ฟีซอนโดทีมีซอนทีเท ลา ปัทุนที่2ค่ะรีมี กระโดด ค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะเราได้ไปทบทวนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาคทฤษฎีวิชาดนตรีนะคะ ในเรื่องของระดับเสียงโน้ตหรือว่าสัญลักษณ์ทางดนตรีต่างๆ หรือภาคปฏิบัตินะลูกนะ เราได้ทบทวนเพลง Pink Panther กันไปแล้วนะคะ ฝากการบ้านให้เด็กๆทบทวนแล้วก็ฝึกฝนโน้ตเพลง Pink Panther ให้ถูกต้องแล้วก็แม่นยำนะคะ เดี๋ยวท้ายปลายภาคเนี่ยคุณหนุ่ยจะมีเรียกสอบเก็บคะแนนด้วย นักเรียนฝึกซ้อมแค่มือขวาข้างเดียวก็พอนะลูก เพราะว่าบางคนที่เล่นกับแอปพลิเคชันเนี่ย Perfect Piano เนี่ยเราจะเลื่อน octave กันอย่างลำบากนะคะ เพราะฉะนั้นคุณหนุ่ยจะเก็บคะแนนเพียงแค่มือขวาข้างเดียวเท่านั้นเอง สำหรับ EP นี้นะคะ เราพอกันแค่นี้ก่อน เจอกัน EP หน้านะลูกนะ สวัสดีค่ะ